การสอบเทียบ pH นะคะ จะมีน้ำยาในการสอบเทียบ สาม ตัวดังนี้ค่ะ pH สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ pH หกจุดแปดหก ค่ะ แล้วก็ pH เก้าจุดหนึ่งแปด ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ ที่ใช้ในการล้างหัวโพรบนะคะ ก่อนที่จะทำการสอบเทียบค่ะ กด กดเพื่อที่ว่าจะเข้าไปในเมนูนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ใส่รหัสผ่านค่ะ จากนั้นนะคะ กดเลือกไปที่เมนูที่ สิบสี่ ค่ะ จะเป็นเมนูในการสอบเทียบนะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะ หน้าจอจะแสดงค่าในการสอบเทียบนะคะ ซึ่งค่าแรกในการสอบเทียบของเราจะเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ทุกครั้งก่อนจะสอบเทียบนะคะ ให้เราทำความสะอาดหัวโพรบ pH ให้สะอาดแล้วก็แห้งก่อนนะคะ ก่อนจะทำการจุ่มค่า pH ค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้จุ่มลงไปที่ pH สี่จุดศูนย์ ค่ะ จากนั้นกดตกลงนะคะ รอจนกว่าค่าจะนิ่งนะคะ หรือรอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีค่ะ เมื่อค่า pH ของเรานิ่งแล้วนะคะ ให้กดตกลงค่ะ ถ้าแคลผ่านนะคะ หน้าจอจะแสดงค่าต่อไปให้เราสอบเทียบค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดหัวโพรบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้จุ่มค่าถัดไปได้เลยค่ะ คือค่า pH หกจุดแปดหก นะคะ จากนั้นให้กดตกลงค่ะ รอจนกว่าค่าจะนิ่งนะคะ หรือรอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีค่ะ เมื่อค่า pH ของเรานิ่งแล้วนะคะ ให้ทำการกดตกลงค่ะ ถ้าเราสอบเทียบผ่านนะคะ หน้าจอจะขึ้นเป็นค่าถัดไปก็คือ เก้าจุดหนึ่งแปด ค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดหัวโพรบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราจุ่มลงไปที่ค่า pH เก้าจุดหนึ่งแปด ค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ รอจนกว่าค่าจะนิ่งนะคะ หรือรอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีค่ะ เมื่อค่า pH ของเรานิ่งแล้วนะคะ ให้กดตกลงค่ะ ถ้าหน้าจอกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ เท่ากับว่าเราแคลผ่านค่ะ จากนั้นให้กดสามารถกดออกจากเมนูได้เลยค่ะ